สวัสดีครับมื้อนี้ก็พ่อกับบ่าวน้องในช่องกบปลาพารวยเนาะครับมื้อนี้บ่าวน้องก็สิพามาเกี่ยวข้าวครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องมาเกี่ยวซอยบ่าวน้องในเด้อ นี่ครับกำลังเหลียงแหละครับพี่น้องบ่าวน้องก็ มาเกี่ยวข้าวเนาะนอนแน่ตั้งแน่นี่ครับ นี่แหละมาเกี่ยวซอยกัน ถ้าบ่ใส่แว่นตาบ่ได้พี่น้องเหลี่ยมตาแห้งมันแดดนะครับเนาะเฮาก็ต้องใส่ แว่นแว่นกันแสงแดดไว้เนาะเฮาก็สิยังแบบตาเฮาก็สิบ่แบบเหลี่ยมแห้งเนาะ มันก็สิบ่ได้ปะทะแดดแห้งครับก็เลยใส่แว่นตาป้องกันไว้ นี่แหละครับพี่น้องบ่าวน้องก็เกี่ยวนี่แหละครับครับมาเกี่ยวซอยพี่บ่าวน้องนี่เด้อ นี่นะครับ บ่าวน้องก็เกี่ยวคู่ปีนี่แหละครับพี่น้อง เกี่ยวคู่ปีครับเกี่ยวคู่ปี นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยมาซอยกัน ย่ำเกี่ยวกับเกี่ยวครับผม บ่าวน้องดำหน้าถ้าดำหน้า ดำคางขวาได้พี่น้อง เกี่ยว เกี่ยวเข่านี่ข้างซ้าย นี่ครับเขาก็ ล่มแน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่าล่ม พายุ มาที่แล้วก็เขางามๆล่มเบิดครับพี่น้อง นี่แหละครับเท่ากับมาเลี้ยงเป็นฟอนเป็นฟอนแบบจังสีเนาะครับเนาะ นี่นะครับม้วนตั้ง ตั้งกะอยากซุบกันเนี่ย ก็สิมาเกี่ยวซอยกันหลายคนเนี่ยครับเพิ่นท่านออกมาเนาะบ่าวน้องก็เกี่ยวถ่า นี่แหละบ่าวน้องก็ เกี่ยวจังซี่ครับตัวนี้เพิ่นคือซุบกันจังซี่เนาะพี่น้อง ก็ฮ้อนแน่อยู่เลยครับ นี่ครับ ม่วนในงามเลยพี่น้อง ปีนี้เขาบ่าวน้องงามตัว นี่ครับ เราก็ทอบทอบจังสีน้องเขาก็ว่างฟอน นี่นะครับปึ๊บ นี่ครับพี่น้องเกี่ยวเข่าล่มเนาะ ขาส่วนขึ้นมาเลย บ่สั่นว่าได้ครับนี่เอาแบบนี้ ก็สิบ่ อันนี้มาได้เนาะก็สิง่ายกว่ากันครับ เราก็เอาส่วนเอาเลย บ่ได้ครับพี่น้องเขาว่านอนลมแห้ง เกี่ยวบ่ยากคือหมูหรอครับบ่าวน้อง ตักเอาตักเอาเลย นี่แหละครับผมหลังสู่ฟ้านาสู่ดินครับพี่น้อง นี่ครับ ก็ค่อยสัวสิได้เขามากินเนาะ แล้วก็ เกี่ยวจนว่าแล้วครับ นี่แหละพี่น้องว่าสีเกี่ยวให้มันหอดห่มผุนก็สิบ่หอดนะครับหอนแห้ง นี่แหละบ่าวน้องก็สิพาไปเขาห่มกันเนาะ นี่ครับก็เกี่ยว เปี้ยงเป็นฟอนจังซี่แหละครับพี่น้องนี่แหละ ก็เบิ่งกับบ่าวน้องไปเรื่อยๆเนาะบ่าวน้องไปเขาห่มกันครับบ่ไหวฮ้อนฮ้อน คุณครับผู้หนึงไปเขาห่มถาแล้ว มันฮ้อนแห้งเนาะ นี่ครับ ห่มม่วงครับห่มม่วง นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศห่มใหม่เนาะเกี่ยวเขาเขาก็มีห่มเศร้าอยู่แล้วครับห่มพัก มาเศร้าห่มกันเนาะ ไปเกี่ยวใหม่ครับว่าสิเกี่ยวให้มันหอดพูนครับพี่น้อง ห่มฟังหุ่นไปบ่หอดห่อนแห้งเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวเศร้าห่มกันครับผม นี่แหละครับผู้หนึ่งนี่ก็หน้าเนาะหน้านิด เมื่อกี้เอาเขานะครับผม ก็ไปหลายเติบแล้วครับผม คุณครับผู้นั้นแม่เฒ่าครับผมเป็นก็มาเกี่ยวลงมาเกี่ยวน้ำกันนะครับ <laughs> นี่ครับผมก็เกี่ยวได้หลายเติบแล้วครับพี่น้อง ทั้งลมทั้งนี่แน่เนาะ อีกผู้หนึงก็เมื่อยแล้วครับผู้นอนเอเด็ดแล้ว บ่ไหวแล้ว ยกธงแล้วครับพี่น้องสู้สู้คือเก่าเพิ่นว่าครับ นี่แหล้วเนาะครับผม กำลังสิครึมแน่นะครับพี่น้องแดดอัน ขี้ฟ้าหลายอยู่ครับมัน ก็บ่ถือว่าบ่แดดหลายปานใดเนาะ นี่นะครับ เขาตั้งโอ้ยมีแห้งดิพี่น้องเลย เมื่อหันใส่เขาล่มจนบ่าครับ ในเกี้ยวเขาตั้งแล้ว นี่แหละครับก็ตั้งแต่มองนี้แหละพี่น้องก็ยาวไปหุ่นจะได้หุ่นสัวสีชุดหุ่นแล้วครับ ก็ถือว่างามเลยครับเขาก็ได้ ก็ค่อยเกี่ยวไปเรื่อยๆนี่แหละครับ เพราะว่าเฮาก็ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาไว้เนาะเฮาก็จัง บ่ได้ซื้อข้าวกินเนาะครับ ยามมันเวลาเฮาเฮ็ดงานเฮาก็ได้ซื้อ ตั้งแต่กลับมันก็ยังไข่ครับเฮาก็ยังมีข้าวอยู่เนาะ ถ้าเฮาซื้อเทิงข้าวเทิงกับหลายก็ บ่ทนเงินครับพี่น้อง ก็เลยได้ ได้เฮ็ด ได้เฮ็ดนาคู่ปีเนาะครับ ก็พอได้เก็บข้าวไว้ เก็บข้าวไว้แต่กิน เฮาก็ไปเฮ็ดงานเฮ็ดการก็พอได้ ซื้อตั้งแต่แนวกินเนาะ มันก็ยัง ดีกว่ากัน อันนี้บ่าวน้องก็เฮ็ด แนวกินก็เฮ็ดไว้เนาะครับเลี้ยงไว้ในกระชังเนาะ นี่นะครับพี่น้องก็เกี่ยวไปจังซี่ติไปเรื่อยๆครับ ก็บ่ได้เอารถมา ดูดเอาจักเทียนะครับเนาะก็มีแต่เกี่ยวมือนี่แหละครับก็ค่อยเกี่ยวไปเรื่อยๆ สองคนก่อน เกี่ยวไปเรื่อยๆนี่ครับ นี่แหละครับพี่น้องก็มาเกี่ยวซอยบ่าวนองในเด้อผู้ใดว่าง เขาบ่าวนองก็เกี่ยวง่ายอยู่ครับ ใส่แว่นตาไว้ก็กรองแสงดีอยู่พี่น้องถ้าบ่ใส่แว่นตานี่โอ้ยเหลี่ยมตาแห้ง ก็ ก็ให้บ่าวน้องเกี่ยวข้าวก่อนนะครับเนาะใครพอกับบ่าวน้องในคลิปหน้า ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวน้องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวน้องก็สิเกี่ยวข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ